รัฐบาลทุ่มสู้โควิดเต็มพิกัด กระทรวงศึกษาประกาศลดค่าเทอม ลดภาระผู้ปกครอง ครม.อนุมัติ 4 มาตรการเยียวยา ดูเลยลงทะเบียนเมื่อไหร่ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมชาญณรงค์ คุตโตในรายการจับกระแสเศรษฐกิจรู้ลึกรู้รอบเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นกระทรวงศึกษาธิการสั่งลดค่าเทอมสถานศึกษาในสังกัดให้โรงเรียนคืนค่าเทอมและค่าธรรมเนียมอื่นๆในส่วนที่ไม่ได้สอนในช่วงปิดเรียนโควิดยึดหลักคืนเงินผ่อนผันช่วยเด็กยากจนลดภาระผู้ปกครองขณะผลประชุมครม.อนุมัติมาตรการเยียวยาช่วง 6 เดือนหลังเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายและเยียวยาประชาชน 4 มาตรการ D-Day 1 มิถุนายนนี้เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าตามที่มีผู้ปกครองร้องเรียนเรื่องการเก็บเงินบำรุงการศึกษาค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าธรรมเนียมการเรียนและค่าธรรมเนียมอื่นๆในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของสถานศึกษาจำนวนมากนั้นตนได้รับทราบปัญหาดังกล่าวและมีนโยบายให้ต้นสังกัดของโรงเรียนและสถานศึกษาในสังกัดและในกำกับของศึกษาธิการไปดำเนินการแก้ไขปัญหาและเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมาตนก็ได้ลงนามในประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องแนวปฏิบัติการเก็บเงินบำรุงการศึกษาค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าธรรมเนียมการเรียนและค่าธรรมเนียมอื่นไปแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษากล่าวต่อว่าในประกาศดังกล่าวระบุว่ากระทรวงศึกษาธิการเรื่องการเลื่อนเวลาเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 ลงวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 เนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 และให้โรงเรียนหรือสถานศึกษาในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการจัดการเรียนการสอนเฉพาะรูปแบบการจัดการศึกษาทางไกลโดยบางโรงเรียนหรือสถานศึกษาที่มีความพร้อมและประสงค์จะจัดการศึกษาในรูปแบบออนไซต์หรือเรียนที่โรงเรียนได้จะต้องผ่านเกณฑ์ประเมินความพร้อมของระบบไทย Stop COVID Plus และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก่อนนั้นด้วยรูปแบบจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดังกล่าวประกอบกับมีโรงเรียนหรือสถานศึกษาบางแห่งได้มีการเรียกเก็บเงินบำรุงการศึกษาค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าธรรมเนียมการเรียนและค่าธรรมเนียมอื่นๆจากผู้ปกครอง ดังนั้นเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายและบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ปกครองในสถานการณ์ปัจจุบันกระทรวงศึกษาธิการกำหนดแนวทางปฏิบัติการเก็บเงินบำรุงการศึกษาค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าธรรมเนียมการเรียนและค่าธรรมเนียมอื่นๆให้โรงเรียนหรือสถานศึกษาในสังกัดหรือในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการถือปฏิบัติสำหรับแนวทางปฏิบัติการเก็บเงินบำรุงการศึกษาค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าธรรมเนียมการเรียนและค่าธรรมเนียมอื่นๆที่โรงเรียนหรือสถานศึกษาในสังกัดหรือในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการให้ถือปฏิบัติดังนี้คือ 1. ในกรณีที่มีการเรียกเก็บเงินบำรุงการศึกษา ค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าธรรมเนียมการเรียน และค่าธรรมเนียมอื่นไปแล้ว ให้คืนเงินบำรุงการศึกษาหรือค่าธรรมเนียมดังกล่าว ในส่วนที่ไม่ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้น ในระหว่างที่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 2. ในกรณีที่มีความจำเป็นต้องเรียกเก็บเงินบำรุงการศึกษา ค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าธรรมเนียมการเรียน และค่าธรรมเนียมอื่น เพื่อใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน อาจพิจารณาผ่อนผันหรือขยายระยะเวลาการเรียกเก็บเงินบำรุงการศึกษา หรือค่าธรรมเนียมดังกล่าวตามความเหมาะสมเป็นกรณีไป 3. พิจารณาให้ความช่วยเหลือในกรณีผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษา ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวตามความเหมาะสมและจำเป็น 4. ให้หน่วยงานต้นสังกัดหรือที่กำกับโรงเรียนหรือสถานศึกษา แจ้งเวียนไปยังสถานศึกษาในสังกัดหรือในกำกับให้ปฏิบัติตามประกาศนี้ ทั้งนี้ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 เป็นต้นไปจนกว่าจะมีประกาศหรือเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น นางสาวตรีนุชกล่าว ในวันที่ 1 มิถุนายนไม่ต้องลุ้นเพราะกระทรวงการคลังเสนอ 4 โครงการช่วยเหลือประชาชน กระตุ้นเศรษฐกิจและฟื้นฟูเศรษฐกิจเพิ่มเติมได้แก่ 1. โครงการเติมเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.65 ล้านคน เดือนละ 200 บาท ระยะเวลา 6 เดือน ใช้งบประมาณ 1.64 หมื่นล้านบาท 2. โครงการเติมเงินให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่เป็นผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งเคยเข้าร่วมโครงการเราชนะ รวมทั้งผู้พิการและผู้สูงอายุด้วยจำนวน 2.5 ล้านคน เดือนละ 200 บาท ระยะเวลา 6 เดือน ใช้งบประมาณ 3,000 ล้านบาท 3. โครงการคนละครึ่งเฟส 3 โดยจะเป็นการจ่ายแบบร่วมจ่ายหรือโคเพย์คือรัฐจ่ายวันละ 150 บาท ผู้ได้สิทธิ์จ่ายเอง 150 บาท รวมเงินเป็น 3,000 บาท โดยจะแบ่งเป็นช่วงแรกไตรมาส 3 จะทยอยจ่าย 1,500 บาท และไตรมาส 4 อีก 1,500 บาท ครอบคลุมประชาชน 31 ล้านคน ที่ผ่านมามีประชาชนเข้าร่วมโครงการแล้ว 15 ล้านคน ซึ่งโครงการระยะที่ 3 จะเปิดให้เข้ามาลงทะเบียนรับสิทธิ์อีก 16 ล้านคน ซึ่งใช้งบประมาณรวมกว่า 93,000 ล้านบาท 4. โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เพื่อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ ผ่านผู้ที่มีกำลังซื้อ จะเปิดลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.ยิ่งใช้ยิ่งได้.com ในการรับสิทธิ์คูปองอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-voucher ไว้ใช้จ่ายสินค้า อาหาร ค่าเครื่องดื่ม และค่าบริการ ไม่รวมลอตเตอรี่ เครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ ยาสูบ น้ำมัน และก๊าซสำหรับยานพาหนะ ค่านำเที่ยว ค่าที่พัก และตั๋วเครื่องบิน ในอัตรา 10-15% สูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทต่อคน มีกลุ่มเป้าหมาย 4 ล้านคน ใช้งบประมาณ 28,000 ล้านบาท ทั้ง 4 โครงการที่จะออกมาเพิ่มเติม หากรวมกับโครงการที่ออกมาแล้วในระยะแรก คือเพิ่มวงเงินโครงการเราชนะจำนวน 2,000 บาท เพื่อช่วยบรรเทาภาระประชาชนในช่วงโควิด ใช้งบประมาณ 6.7 หมื่นล้านบาท และโครงการม33 เรารักกันเพิ่มวงเงิน 2,000 บาท ใช้งบประมาณ 1.85 หมื่นล้านบาท โดยประเมินแล้วคาดว่าจะสามารถดูแลประชาชนได้ครอบคลุมกว่า 51 ล้านคน คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจได้ใหม่ในรายการจับกระแสเศรษฐกิจวันนี้สวัสดีครับ